สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อย ในย่านหาดเจ้าหลาว จันทบุรี ถ้าคุณเป็นคนรักอาหารทะเล บอกได้เลยว่าที่นี่คือสวรรค์ของคุณ จากกุ้งเผาที่หวานมาก ไปจนถึงปูนิ่มทอดกระเทียมที่กรอบนอกนุ่มใน แต่ละร้านมีบรรยากาศริมทะเล สุดฟิน และทีมงานที่น่ารักคอยบริการ อย่าลืมติดตามดูเมนูเด็ดๆที่คุณต้องลองให้ได้ในแต่ละร้าน และแน่นอนที่สุด ใครอยากรู้ว่าร้านไหนติดอันดับหนึ่งต้องดูให้จบ อาหารอร่อยรออยู่เพียบและความสนุกในคลิปนี้ก็มากมายเช่นกัน
ร้านอันดับ สิบ ในย่านนี้คือ ซีทรูเรสเทอรอง ที่คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศริมทะเลที่ฟินสุดๆ อาหารอร่อยสดใหม่ บริการดีเยี่ยมจากทีมงานที่ยืน standby ตลอดเวลา โดยเฉพาะพนักงานน่ารักที่คอยแนะนำสถานที่เที่ยวให้คุณได้สนุกมากขึ้น กุ้งเผาและปูนิ่ม ทอดกระเทียม เป็นเมนูที่ต้องลอง ช่วงเย็นยังมีวิวสวยๆ ให้ชมอีกด้วย อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ก็หลากหลายรสชาติดี จนอยากให้คุณมาลองสักครั้ง อย่าลืมสั่งเส้นจันทร์ผัดปูด้วยนะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่ให้ทั้งความอร่อยและบรรยากาศ ดี ดี ซี True Restaurant จะทำให้มื้ออาหารของคุณน่าจดจำอย่างแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เก้า แฉล้มซีฟู้ดอยู่ในย่านหาดเจ้าหลาว เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในหมู่นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น เพราะอาหารทะเลที่สดใหม่ รสชาติอร่อยบริการรวดเร็ว เมื่อคุณมาถึงจะพบกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคัก โต๊ะนั่งเยอะเหมาะสำหรับครอบครัวและเพื่อนฝูง เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดคือ แกงส้มชะอมปลา และปลากระพงสามรสตัวใหญ่ ที่อร่อยคับจานการันตีว่าคุ้มค่าทุกคำที่ได้ลิ้มลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน จะทำให้คุณต้องยกนิ้วให้ และอย่าลืมสั่งข้าวผัดปูเพราะจานใหญ่ จนทำให้คุณจุกได้ง่ายๆ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ที่ แฉล้มซีฟู้ดร้านอาหารที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณอย่างแท้จริง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ แปด แชมป์ไก่ย่างครัวโคราช คือที่รวมความอร่อยแบบอีสานที่คุณต้องลอง ไก่ย่าง นุ่มฉ่ำรสชาติดี งามส้มตำไหลบัวกุ้งสดคือที่สุด ความเปรี้ยวหวานลงตัวทำให้ทุกคำเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ อย่าพลาดเมนู หมึกผัดไข่เค็ม ที่สดใหม่ กรึบกรึบและต้มแซ่บที่ซุปเข้มข้นสุดยอด ที่นี่มีเมนูหลากหลายให้เลือกสรร รับรองว่าทุกคนจะต้องติดใจ ถึงแม้จะต้องรอหน่อยแต่รอแล้วคุ้มค่าแน่นอน จอดรถข้างหน้าร้านสะดวกสบาย นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย เพราะทุกอย่างที่นี่อร่อยใช้ได้หมดเลย
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ต้องยกให้ร้านทะเลเป็นใจที่มีบรรยากาศ ติดทะเลสุดฟิน ลมเย็นสบาย เหมาะกับการมานั่งชิล พร้อมลิ้มลองอาหารทะเลสดใหม่ อาหารที่นี่มีหลากหลายเมนู ทั้งต้มยำน้ำข้นที่รสชาติจัดจ้าน หมึกไข่ นึ่งมะนาวที่ต้องสั่ง และไม่ควรพลาดปูนิ่ม ทอดกระเทียมที่ทำให้คุณต้องร้องขออีกจาน พนักงานบริการยิ้มแย้มเป็นกันเอง เจ้าของร้านอัธยาศัยดีมาก การมาที่นี่จึงเต็มไปด้วยความสุข อย่าลืมสั่งกาแฟที่มีให้เลือกเยอะมาก รับรองว่าคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ที่ไม่ควรพลาดคือ ครัวริมทางซีซั่นสอง อยู่ในย่านเจ้าหลาว ความอร่อยนี่ถือว่าคุ้มค่ามาก อาหารมากมายในจานเดียว ทำให้คุณต้องกลับมาซ้ำแน่นอน ลองต้มยำทะเลที่รสชาติดีๆ ไม่หวานไม่เปรี้ยวเกินไป กลมกล่อมแบบพอดีคำ หรือจะเป็นลาบหมูทอด กรอบที่ไม่เหมือนใคร รสชาติเข้มข้นจนต้องยกนิ้วให้ ยำสามกรอบก็ไม่แพ้กัน รสชาติกลมกล่อม ครบสามรส แนะนำผัดฉ่ารวมมิตรทะเลที่อร่อยมาก หรือผัดไทยที่อร่อยที่สุด เท่าที่เคยกินมา เจ้าของร้านน่ารัก บรรยากาศบ้านๆ ทำให้รู้สึกอบอุ่นคุ้มค่าทุกคำที่ลิ้มลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับห้าเรือน ริมน้ำซีฟู้ดไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ซีฟู้ดสดใหม่ รอคุณอยู่ในบรรยากาศ ธรรมชาติริมทะเล เจ้าของร้านน่ารัก บริการดีมากอาหารได้เร็วสุดๆ เริ่มจากปูผัดมะนาวที่เปรี้ยวหวานลงตัว หอมสดชื่น เจอกับหมึกผัดน้ำดำสดแน่น นุ่ม น้ำดำเคลือบอร่อยเต็มคำ หรือจะลองกุ้งลายเสือคั่วน้ำปลาที่เค็มมันพอดี เพิ่มกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนใคร ยังไม่จบแค่นั้น ปลากระพงหลายใจ ให้ซอสเข้มข้นพร้อมผัดเปรี้ยวหวาน และแกงส้มไข่ ปลาริวกิวรส เผ็ดกลมกล่อม ไข่ปลาแน่น เต็มคำ คือความสดที่คุณไม่ควรพลาด ใครที่อยากสัมผัสความอร่อยแบบจันต้องมาลองที่นี่ ซีฟู้ดไม่เคยทำให้ผิดหวังได้ทั้งความสดและรสชาติที่จัดจ้าน ใกล้หาดเจ้าหลาว ขอเชิญชิมกันแบบลับๆกันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ในย่านนี้ที่ต้องแวะ คือ ครัวชมจันท์ซีฟู้ดค่ะ ร้านนี้ตกแต่ง สวยงามกลมกลืนกับบรรยากาศ รอบข้างอาหารอร่อย จนลืมไม่ลง แถมยังมีเมนูให้เลือกหลากหลายอีกด้วย ถ้าคุณอยากหาที่นั่งสำหรับกลุ่มใหญ่หรือครอบครัว ร้านนี้ตอบโจทย์มาก อาหารออกไวบริการดีเลิศ ฟังเพลงสบายๆ ในบรรยากาศที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ทุกจานที่เสิร์ฟมาเหมือนกับเชฟระดับโรงแรมทำให้กินเลยนะคะ ไม่ว่าเมนูไหนก็อร่อยจนต้องขออีก จัดไปเลยค่ะ ถ้าผ่านมาหาดเจ้าหลาว อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามในย่านนี้ที่คนรักอาหารทะเลต้องมาเยือนคือ ครัวแม่แดงซีฟู้ดค่ะ วัตถุดิบที่นี่สดใหม่และสะอาดมาก เมนูปูนึ่ง แกะหวาน เนื้อแน่นน้ำจิ้มรสชาติเผ็ดกำลังดี ชวนให้เราลองทุกคำเลยนะคะ ทอดมันกุ้งกรอบก็ทำให้ติดใจ มีเนื้อกุ้ง แน่นๆ หมึกไข่ ทอดกระเทียมหอม กรอบทานตอนร้อนๆเพลิน สุดๆ ต้มยำรวมมิตร น้ำข้นรส แซ่บเข้มข้น อาหารออกเร็วมาก สุดยอดไปเลยค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการมาเป็นครอบครัวน้ำจิ้ม แซ่บซีฟู้ด ก็จัดเต็มรสชาติอร่อยเหมือนแม่ ทำให้กินจริงๆ อาหารทะเลสด ทุกอย่างรับรองว่าหากได้มาลองจะต้องติดใจค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ต้องยกให้ห้องอาหารรสจันทร์เลยค่ะ อาหารที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะปูนิ่มผัดกับหมูชมวง ที่ใครมาก็ต้องสั่งเป็นเมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้ บรรยากาศในร้านสงบและสะอาดพนักงานน่ารักทุกคน มาบริการด้วยรอยยิ้ม และอธิบายเมนูอย่างใจเย็น จนทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อีกทั้งอาหารเช้าก็ไม่เป็นรองข้าวต้มอร่อย จนอยากไปซ้ำทุกวัน อาหารจานใหญ่ และวัตถุดิบสดใหม่ ทำให้เราอิ่มอร่อย แบบไม่รู้ลืม ถ้าไม่อยากรอคิว ต้องรีบไปชิมกันนะคะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ ต้องยกให้ร้านอาหารหาดตื้น ที่มีอาหารสดใหม่อร่อย จนไม่อยากจะเลิกกินเลย พนักงานน่ารัก และบริการดีเยี่ยม ทำให้รู้สึกอบอุ่น เหมือนมาทานข้าวที่บ้าน เพียงแค่สั่งอาหารไม่นานก็ได้ทานแล้ว บรรยากาศที่นี่ดีมาก โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกดิน วิวสวย จนต้องหยิบมือถือออกมาถ่ายรูป แต่ขอโทษนะ อาหารที่นี่อร่อย จนลืมถ่ายไปเลย มีพื้นที่ให้เด็กๆได้เล่นสนุก ใครที่มากับครอบครัวห้ามพลาด เมนูแนะนำมีมากมาย โดยเฉพาะปลากระพงทอดที่กรอบนอกนุ่มใน และยังมีรถมอไซค์ขายของทะเลสดๆรอ ให้คุณได้ลิ้มลองอีกด้วย ที่จอดรถสะดวกสบาย อยู่หน้าร้านเลย มาทานที่นี่และจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร